อ่ะ รีวิว ของฝาก ของฝากจากจีน โอ้ไปได้ซื้อไม้มา ต้องลงทุนซื้อไม้ก่อนได้เงิน ของฝากจากจีนจ้า ว่า เป็น ขนมไหว้พระจันทร์ที่บ่ได้กินตั้งดนตั้งหึงตั้งนานว้าย อืม สิแบบคือแบบเขาเจ้าอันรีวิวใน TikTok มาเนาะแบบมีอัน ธัญพืชหลายๆนะ น่าจะมีหลายใส่อยู่เนาะ กับสวยหรู กับก็สวยหรูดูดี ไปเบิ่งดู ใส่เป็นอะไรเนาะ โอ้ ใส่มันจะเป็นอะไร โอ้ ตัวนี้เป็นใส่ใส่ถั่วดำ ใส่ถั่วดำ อืม อืม น่าจะมีหลายใส่อยู่ เพราะว่ามันมีอัน กาแบบนี้กับ กับแบบนี้เนาะ น่าจะมีหลายใส่อยู่ อืม เป็นถั่วดำกับ ถั่วดำกับชา กินแบบกินคือชา อืม จะเบิ่งเบิ่งเบิ่งก็ยังก่อน ตั้งว่า คือกันคือกัน อืม เอาปะ อืม หอม หอมหอม หอมแบบใบชาไง ใบชากับกาแฟ หอมหอม มาในถุงสวยหรู กล่องกับสีแดง เก็บไว้คืน แล้วก็มีอีก ธัญพืช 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 ตัวนี้ยังไม่ได้แกะ เป็นธัญพืช นะ ธัญพืช ธัญพืชจากจีน ธัญพืชจากจีน อืม บ่มีน้ำตาลเลยเนาะ แบบจืดๆ สำหรับสาย ลดหุ่น สายคลีน ธัญพืช อืม โอ้แซ่บ บ่มีน้ำตาลเลย ว่าอยู่หอยัง ยังมีน้ำตาลเนาะ จะเป็นเจ้าค้างเนาะหลานเนาะ อ้าวมี คุกกี้ คุกกี้จากจีน ช็อกโกแลต อันนี้น่าจะเป็นซีดเนาะ ก็แซ่บอยู่ในทุกคน ก็แซ่บอยู่ไหน สลาย สลาย โอ้ คุกกี้ คุกกี้โอริโอ คล้ายๆโอริโอ โอ้ตัวนี้น่าจะอร่อย น่าจะแซ่บ อัน ยังบ่ทันได้ผ่านการอนุญาตให้แกเลยเนี่ยเอาแกก่อนเนาะทุกคน แกเบิ่งก่อน โอ้โหจะไปฝากไฟแกก่อนเหมือนกัน <laughs> แกก่อนเนาะ สบายดีเด้อหมู่เพื่อนทุกคนพี่น้องป้องปาย ที่เขามาหับชมช่องเกดเกดสายเลาะก็อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ คอมเมนต์แสดงความคิดเห็นกดไลค์และกดกระดิ่ง เพื่อเปิดการแจ้งเตือนคลิป ต่อๆไปที่เราจะลงเด้อ อันนี้แมนรีวิวของฝากขนมมาติดประเทศ สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนจีนเนาะ อืม บ่เค็มแห้งเนาะ สลายโอเคอยู่ บางยี่ห้อเค็มแห้ง อันนี้แม่นเปิดก่อนเจ้าของเนาะ เจ้าของบ่อยู่ <laughs> เจ้าของเพิ่นแม่น อ้ายเนาะที่เพิ่นไปเดินทางไปทำงาน อยู่ที่ประเทศจีนเนาะ แต่เพิ่นมากลับมาเพิ่นก็เลยซื้อมาฝาก ลูกลูกของเพิ่นนั่นเองเนาะแต่ก็บ่ฮู้ว่าจะไปฝากคนของการบ่ <laughs> แต่อันนี้ก็ถือวิสาสะ ถือวิสาสะแกะก่อนเนาะ ถือวิสาสะแกะก่อน เนี่ย มันโอ้มันบ่แม่นคุกกี้เนาะมาเบิ่งคักๆมันบ่แม่นช็อกโกแลต มันเป็นซีนเนาะซีนแห้งโอ้ยตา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 ยหั่นแหละมันเป็นภาษาจีนก็อ่านบ่ออกเนาะ <laughs> เป็นซีนอบแห้งนะทุกคนแบบเห็ด เห็ดแบบเป็นคือขนมเนาะ นี่นะ เอ้ยเป็นซีนอบแห้ง ซีนอบแห้งนี่ อ่ะกินลง อืม โอ้ อุ้ย ซีน ซีนเอือบมาล่าเนาะ ซีนเอือบมาล่า อืม คนทั้งโลกจะเอิ้นมาล่าแต่คนลาวเอิ้น จุ่มจีนแจ่วจีนเนาะ ยำจีน อุ้ยแซ่บเด้ กินกับข้าวก็ได้เนาะนี่ เป็นซีนเนาะ ซีนเอือบผงมาล่านะผงมาล่า อืม อืม แซ่บแซ่บ อืมหลายอยู่เนาะ ไปกินกับข้าวก็ได้นะนี่นะ อืม ตัวนี้ก็เป็นซีนคือกันเอาสลายบ่ บ่ร้าน เอาสลายบ่ สลายบ่ดี สลาย แล้วก็มีอย่างอีก ทงเลยนะ นี่เนาะ ก็จะมีเป็น อันนี้ก็จะเป็นลูก ลูกพรุนเนาะ ลูกพรุนนี่ ลูกพรุน เป็นหมากไม้เนาะเป็นเป็นขนม เป็นขนมหมากไม้ นี่ก็ญาติเพิ่นเอาไปฝากคนของการเนาะแต่บ่แกะเนาะ <laughs> อันนี้ก็เป็นคุกกี้ คุกกี้คุกกี้โอ้ยเบิ่งขยับกล้องขึ้นก่อนเด้อนะมันคือบ่อยากเห็นเออนี่อ่ะ คุกกี้ อ่านว่าจังได อ่านบ่ออกคือกันเนาะภาษาอังกฤษก็ยังอ่านบ่ออก <laughs> นี่ก็เป็นขนมคือกันเนาะ ขนม อืมถูกใจสุดแม่นตัวนี้เนาะ ขนมไหว้พระจันทร์นี่เนาะ เพราะว่าบ่ได้กินมาดนแล้วเนาะเพราะว่าของต้อนจากจีน มันจะมีแบบที่เขารีวิวใน TikTok ที่เป็นธัญพืชข้างในเนี่ยก็มีอยู่เนาะ โอ้ อ่า ของเล่น ของเล่นร้านอ่ะแป๊บเดียวสาวแกะให้
Oh
อ่ะ
no! Oh.
โอเคทาแป๊บเดียวจ้า
Whoa.
เอาสไปเดอร์แมน
Spider-Man.
กุดกุด อ่าไปลิ้นเลย เอากล่องเดี๋ยวไปให้เอื้อยเจ้านี่ถือเอื้อยเจ้าอยากประดิษฐ์หยังนี่อ่ะ
I know you.
เอาไป
So
โอ้ยร้านกับว่าภาษาลาวนำนาสาวแน่ Can you speak Lao? เออ อ้าว แตกแล้ว ร้านก็บ่ค่อย speak ลาวนะมันจะ speak English เนาะนะสาวก็บ่ค่อยเป็น speak English เด้อเอามานี่ เอาเก็บมา เก็บมา สิแปลงให้ เก็บมา เก็บมา นานขู่หล่อนมันเก็บมาเมดหันอย่าทิ่มมันได้ เก็บมาเอาใส่คืนได้ เจ้าก็จับดีๆแหละอย่าเห็นมันตกแหละ จับไปก็ตกแล้ว กินน้ำในลูกเอ้ยสะอึ นี่แหละชีวิตแต่ละวันก็อยู่กับลูกๆหลานๆนี่แหละเนาะ เอามันเหี่ยวมาได้ใส่ลูกนี่
Stop. Oh no!
มันเหี่ยวมาจากใส่ตัวนี้
Hmm.
ตัวนี้มันรุดออกมาแต่ใส่
Spider-Man?
นี่บ่
Spider.
<laughs> มันรุดออกมาแต่ใส่ตัวนี้หืม มันกิ่งล้อมันก็บ่แมนนะนะ มันรุดออกมาแต่ใส่วะยางสกรูว่ามันเนาะ เอาดูอยู่ในใส่ บ่เห็นอ่ะก็ยาเลยอ่ะ มันไปได้อยู่อ่ะไป คอยลงอย่าเห็ดมันตกอีกอืม สะเอะสะเอะอยู่กินน้ำกินในเนี่ยลูกหลานก็ได้ ขนมเนาะขนม เปิดห้างขายขนมแหละ
เฮ็ดหยัง
รีวิวขนมอยู่ นี่ก็ขนมเนาะ อันนี้เป็นขนมมะขาม มะขามมาแต่จีนคล้ายๆขนมตัวนี้แหละ
คือขาย
อ่า คล้ายๆขนมตัวนี้แหละ ก็จะแซ่บคือกันเนาะ
โดย
แกะออกมาก็จะเป็นเยลลี่ <laughs> แกะออกมามันก็จะเป็นแบบเยลลี่นะ อืม จ้ะ แกะออกมามันก็จะเป็นเยลลี่แบบนี้เนาะ เป็นเยลลี่ เป็นน้ำนี่เนาะ เป็นน้ำเยลลี่แบบนี้ แซ่บอยู่ใด แบบรสมะขามมาเต็มๆแบบ น้ำตาลบ่หลายหั่นนะ นี่ตัดอยู่ใช่ปะ เดี๋ยวตัดก่อน นี่นะ นี่นะ มันก็จะเป็นเยลลี่แบบนี้เนาะ แซ่บเลยทุกคนแบบ แบบว่ารสมะขามเลยนะ จะบ่มีน้ำตาลน่ะนะ น้ำตาลหน่อย อืม อืม ส่วนหลายจะหมักขนมเป็นหมักไหม้เนาะ ของจีนเนี่ยมันจะแซ่บนะที่เป็นหมักไหม้นี่ เป็นเยลลี่นะ เออเป็นของต้อน สำหรับผู้ที่ไปเยือน ในฐานะผู้ถูกเชิญเนาะ อันนี้ก็จะเป็น เบื้องกล่องมันนะชุนเจ้า เบื้องกล่องแบบโอ้ยสวยหรู สวยหรูมากกล่องเพิ่นนะ กล่องมันเนาะ ขอโทษเด้อ ปรับกล่องก่อนนี่ แบบเอามาเป็นกระเป๋าก็ได้เลยเนาะ แต่ว่าทางในมันจะเป็นแบบนี้เนาะ ทางในจะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็คือ ซาเนาะ ซา ซาจีน ถ้าผู้ใดได้ซานี่ก็ถือว่าเป็นของต้อนสั้นดีเนาะ สำหรับคนจีนเนาะ ถือว่าหักแพงสุดที่ว่าเอาซาให้เนาะ ยิ่งซายี่ห้อดีเท่าใดยิ่งแบบ ถือว่าให้เกียรติเฮาและกะ หักแพงเฮานะ อ้าว มาถึงนี่แล้วก็ต้องขอจบคลิปเท่านี้เลยเด้อ ขอบใจหลายๆ พี่น้องป้องปายทั้งในและต่างประเทศที่เข้ามาหับชม ช่องของเกดเกดสายเลาะเนาะ ก็อย่าลืมกดติดตาม กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเปิดการแจ้งเตือนเนาะ และเข้าคอมเมนต์ คอมเมนต์เข้ามาได้เด้อจ้า คอมเมนต์เข้ามาได้เลยเนาะ อ่า วันนี้การรีวิวขนมจากต่างประเทศ ก็จบเพียงเท่านี้เด้อค่ะ ขอเอาน้ำเอาในไปให้หลานกินก่อนเด้อจ้า บ๊ายบาย ขอบคุณที่เข้ามารับชมเด้อ ขอให้เพื่อนๆ พี่ๆทุกคนประสบแต่ความโชคดีเด้อ หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองจ้า บาย เจอกันคลิปหน้าเด้อ